The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know. Life's in the cycle. Of samsara, there is no way to get away under the law, the law of karma. พี่สาวของลูกอายุ34ปีเมื่อก่อนขณะที่ทำงานในกรุงเทพก็ได้เคยมาร่วมงานบุญใหญ่ที่วัดพระธรรมกายบ้างแต่เมื่อได้ลงไปทำงานที่อำเภอป่าตองจังหวัดภูเก็ตเมื่อประมาณ5-6ปีที่แล้วเพราได้สามีเป็นชาวออสเตรียก็ไม่ได้มีโอกาสมาวัดอีกเลย จะจะร่วมบุญมาทุกครั้งที่ลูกบอกข่าวบุญพิสมีบ้านพักอยู่บริเวณใกล้าหาดป่าตองซึ่งสามีมาลงทุนทำธุรกิจฟิตเนสสถานที่สำหรับออกกํลังกายในประเทศไทยส่วนพิสาลูกทํางานเป็นผู้จัดการดูแลวิลล่าที่เป็นสถานที่พักให้เช่าสําหรับชาวต่างชาติที่มาพักผ่อนเป็นคณะทัวร์ พี่สาวมีลูกสาวหนึ่งคนเพิ่งเกิดเมื่อวันที่สมิถุนายนสองห้าสี่เจดขณะนี้อายุได้ประมาณหเดือนและเมื่อวันอาทิตย์ที่2ี่สิบธันวาคมสองหสี่เจวันที่เกิดคลื่นถล่มภาคใต้วันนั้นเวลา9.00านนย์พี่สาวและสามีพร้อมด้วยลูกสาวก็ได้เดินออกจากบ้าน ก็ไปเดินเล่นที่ริมหาดพอเดินไปได้สักระยะหนึ่งมองไปที่ทะเลก็เห็นว่าน้ำทะเลลดลงไปลึกมากซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนสักพักสามีก็สังเกตเห็นเรือที่อยู่ในทะเลมันโคลงเคลงไปมาเหมือนว่าจะล้มก็ไม่ล้มจะจมก็ไม่จม ก็เลยเรียบไปคว้าลูกสาวซึ่งนอนอยู่ในรถเข็นอย่าลืมว่าหกเดือนนะจ๊ะเพียงครู่เดียวยังไม่ทันจะตั้งตัวพี่สาวสามีและลูกก็โดนคลื่นยักษ์พัดไปคนละที่สามีของพี่สาวโดนน้ำซัดไปอยู่รวมอยู่กับกองสิ่งของโดนของรอบตัวทับเอาไว้ ขยับออกไปไม่ได้ต้องรอจนกระทั่งมีคนมาช่วยดึงตัวจึงออกมาได้หลังจากนั้นจึงได้ไปที่บ้านคิดว่าคงจะตามหาภรรยาและลูกสาวไม่เจอแน่จึงเข้าไปเอารถขับออกมาตั้งใจจะไปที่โรงพยาบาลจนลูกสาวงลูกเองโดนพัดไปอยู่ใต้ตึกชั้นใต้ดิน ที่เป็นที่จอดรถซึ่งตอนนั้นน้ำก็ท่วมมีเนื้อที่แข่งแหนหน้าขึ้นมาพอหายใจได้เท่านั้น<อ>พี่สาวตกใจมากแล้วก็คิดว่าตัวเองคงไม่รอดแน่นอนก็เลยระลึกนึกถึงคำภาวนาสัมมาหลังได้<า>ก็เลยภาวนาสัมมาหังสักครู่พี่สาวก็ตั้งสติได้ ค่อยๆตะเกียกตะกายออกมาพอรู้สึกเห็นแสงสว่างก็ตัดสินใจมุดน้ำดีตัวออกมาจากชั้นใต้ดินพอขึ้นมาก็ได้เห็นผู้คนชุลมุนวุ่นไวายไปหมดเห็นคนเจ็บคนตายกันหลายคนก็เลยจะหาทางไปที่บ้านก่อนสักพักก็เห็นรถคันหนึ่งวิ่งผ่านไปก็จำได้ว่าเป็นรถของตัวเองและเห็นสามีเป็นคนขับ ก็เลยเรียกมอเตอร์ไซค์ให้ขับตามไปถึงที่สี่แยกไฟแดงก็เรียกได้ทันวินาทีนั้นั้นคู่ก็ดีใจที่ได้พบกันอีกและคิดที่จะหาลูกแต่ว่าคงจะหาลูกไม่เจอก็เลยพากันไปโรงพยาบาลเพื่อทำบาดแผลซึ่งพีสาวก็มีบาดแผลที่บริเวณมือแขนและไหล่โดนเย็บไปหลายแผลส่วนสาม,มีของพี่สาวก็โดนเย็บที่บริเวณขา ไปหลายแผลเหมือนกันช่วยกันจำา้วจ้าเรื่องราวหลังจากนั้นพี่สาวและสามีก็ได้ย้ายไปพักกับเพื่อนในตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตและวันรุ่งขึ้นจึงได้พบศพของลูกสาวคำถามพี่สาวและสามีของพี่สาวทำกรรมอะไรมาถึงได้ประสบอุบัติภัยเช่นนี้และทิลบมาได้ด้วยบุญอะไร ลูกพิสาซึ่งอายุได้เพียงหกเดือนเขาทำกรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตตั้งแต่วัยเด็กด้วยเหตุการณ์เช่นนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนเขามีพบภูมิเป็นเช่นไรก่อนตายเขารู้สึกอย่างไรบ้างตายแล้วเขาคิดถึงพ่อแม่หรือเปล่าวันที่สามหลังจากลูกพีษสาตายภิสา,า,สาก็ได้สร้างรัตมกาให้ลูกสาวหนึ่งองค์ ลูกสาลูกพี่สามีสภาพเป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่พี่สาวรอดตายแล้วตั้งสติได้ก็โทรมาหาลูกที่วัดแล้วก็บอกว่ายังไม่เจอสามีและลูกสาวของตนเองเลยนิ่งๆมาความพอออกมาใหม่ๆก่อนจะเจ,เ,จเจอพ่อบ้านที่ขับรถเนี่ยโทรมาก่อนให้ลูกอาบุญช่วยทั้งสองคนปลอดภัยด้วยนี่ก็ออยังดีนะ ยังนึกถึงบุญได้ยังโทรมาถึงน้องสาวให้น้องสาวทำบุญให้ลูกก็เลยไปน้าอธิษฐานจิตที่บ้านยายและททำบุญเสาแก้วให้กับพี่สาวสามีพี่สาวและลูกพี่สาวด้วยบุญที่ลูกทำให้นะ่ะมีส่วนช่วยครอบครัวพี่สาวลูกอย่างไรบ้างพี่สาวลูกและสามีทำบุญอะไรร่วมกันมาก่อนหรือเปล่าทั้งๆท,ที่สามีพี่สาวเกิดที่ต่างประเทศ ธรรมชาตินี้ถึงได้มาเจอกันและก็เป็นสามีภรรยากันลูกอ่มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ของเจ้าของเคสนึกก็จะถามเฉพาะตรงนั้นนะลูกเป็นโรคปวดหลังมานานหลายปีรักษาไม่หายจากทราบว่าเกิดจากวิบากกรรมอะไรชาตินี้จะหายหรือไม่จะมีวิธีแก้ไขยอย่างไรลูกเคยสร้างปรมีกมุขนะมาอย่างไรบ้างคะ คอละเรื่องเดียวกันเลย,ยคือหาโอกาสอยู่แล้วเลยพอดอีจังหวะมันให้คลื่นยักช่วยวอัลับตาฟันเป็นตุเป็นตะเต,ะตือนขึ้นมา,านแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปลัมบลาจาพี่สาวและสามี ในอดีตชาติก็เป็นสามีภรรยากันเป็นครอบครัวค้าขายได้ส่งสินค้าไปทางเรือสำเภานะไปยังเมืองต่างๆต่อมามีพ่อค้าได้นำสินค้าชนิดเดียวกันกับของตนมาค้าขายแข่งกันในเมืองเดียวกันจึงเกิดมันไส้ได้แช่ง ให้เรือของเขาร่ม<ะ>ให้ไปส่งสินค้าในเมืองต่างๆไม่ได้ต่อมาปรากฏว่าเรือของคู่แข่ง,งล่ลมจริงๆด้วยลมพายุกลางทะเลซึ่งเป็นวิบากกรรมของคู่แข่งเอง<ะ>ไม่เกี่ยวกับการแช่งของตน<ะ>พอดีมันมาพองกันเขา<ะ>แต่ทั้งสองสาม,มีภรรยาก็ดีใจและสมน้ำหน้าคู่แข่ง ดังนั้นจะเป็นการอนุโมทน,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 นาบาปนี่ไม่ใช่อนุโมทนาบาปโดยการอนุโมทนาบาปนี้จึงทําให้ทั้งสองคนมาประสบอุบัติภัยในครั้งนี้แต่ที่รอดตายมาได้เพราะไม่ได้ทําร้ายคู่แข่งให้ถึงแก่ความตายแค่เป็นวจีกรรมมนโนกรรมกันนั่นเองอีกทั้งยังไม่หมดบุญด้วยยังพอมีบุญอยู่จึงไม่ตายและก็ไม่ได้ทําร้ายเขาตาย แค่เฉงชักหักกระดูกแค่นั้นเองแต่ไม่ได้ไปหักกันจริงๆนี่อนุโมทนาบาปเพราะนั้นระวังนะอนุโมทนาบาปนี่ลูกพี่สาวอายุเพียงหเดือนต้องมาเสียชีวิตในครั้งนี้เพราะกรรมในอดีตนี่ดูนะว่าวิบากกรรมเนี่ยไม่เว้นแม้แต่เด็กกำลังอินโนเซนตหกเดือน ซึ่งกำลังน่ารักน่าเอ็นดูน่าจะเปิดโอกาสให้โตขึ้นมาก่อนอยู่ไปถึงตอนเท่าแล้วค่อยมาเอาตายนี่นะแต่นี้วิบากไม่เคยให้โอกาสเลยนิสกรรมของเธอเป็นยังไงก็ในอดีตชาตินั้นลูกพี่สาวได้กเกิดเป็นเด็กสาววัยรุน่นในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางตอนมาก็ได้พบรักกับชายหนุ่มที่มาจีบ และก็ได้มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งจนตั้งท้องแต่ผู้ชายก็ไม่ได้ดูแลแถมยังทอดทิ้งซะอีกจนคลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้หญิงซึ่งทําบ้านก็รู้สึกอับอายได้โดนต่อว่าอยู่เป็นประจำจนเกิดความเครียดคือทําบ้านก็พออายก็ลุยพอลุยก็ตัวก็เครียด นายจะเครียดที่สามีทิ้งนายจะเครียดโอลูกออกมานายจะเครียดเพราะเราไว้รุ่นมือจะเลี้ยงลูกไงแล้วจะมาโดนต่อว่าอีกอับอายก็เขือเครียดจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายพร้อมลูกซึ่งขณะนั้นลูกก็อายุราวห้าหกเดือนอนี่แหละโดยโดยโด,โดแม่น้ำตายทั้งแม่และลูก ได้ใช้ส่วนของกรรมมาแล้วที่เจอในปัจจุบันแค่เป็นเพียงเศษกรรมเท่านั้นที่ทำให้ตายในน้ำโดยโดนคลื่นยักษ์ถล่มในคราวนี้เมื่อตายไปกายละเอียดก็ยังเป็นทารกหกเดือนอยู่ได้มีภุมะเทวายหญิงใจดีมารับไปไปเลี้ยงดูอยู่ในขณะนี้มาเลย ในหมู่บ้านภูมมเทวาบนเขาในภูเก็ตนั่นแหละตายแล้วเนื่องจากยังเป็นทาลกก็ <c oughs> ไม่ได้คิดถึงใครหกเดือนม,มันจะไปคิดถึงใครถ <c oughs> ารไมได้ว่าคิดถึงไหมรู้สึกอย่างไงไม่คิดถึง <c oughs> รู้สึกเียงว่ามีคนจะดีเอาไปเลี้ยงเ <c oughs> มบีสาวได้สร้างพระธรรมกายอุทิศ,ศไปให้ลูกสาวหลังจากที่ตายไปสามวัน ก็ทำให้มีอาหารทิพมเลี้ยงดูเช่นมีนมขวดนมนมในขวดที่เป็นที่เป็นเหมาะกับภูมิของพบภูมิและมีอาหารอ่อนๆที่เหมาะสมกับภพภูมิและไว้หกเดือนคล้ายของมนุษย์แต่ว่ามีความปราณีตกว่าของมนุษย์จ้ะนิดหนึ่ง เห็นไหมจ๊ะนี่น่าศึกษานะบุญสาวแก้วที่ลูกทําให้ครอบครัวพี่สาวแล้วทิฐานจิตที่บ้านยายคือที่เนี่ยจึงบันดาลให้ภุมมะเทวาหญิงใจดีมารับลูกสาวของพี่สาวไปเลี้ยงดูดังกล่าวเห็น<า>ไหมจ๊ะเนี่ยเพราะทําบุญก่อนบุญสาวแก้วพันปีนี่แหละอุทิศไปบุญนี้จึงไปบันดาลให้หญิงภุมมะเทวา ส่วนพี่สาวและสามีไม่ได้มีกรรมปานปธิบัติจึงรอดตร,รดตายในคราวนี้อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้ที่ตายไปเพราะกรรมปันาฏิบัติทั้งนั้นนะแต่ว่าแล้วแต่วิธีการเขาบางคนก็ทําร่วมกันบางคนก็คล้ายๆกันก,นกรรมก็เป็นเรื่องที่ดีที่พี่สาวมีสติหลังจากอรอดตายแล้วได้โทรมาหาลูกที่วัด้าพี่สาวลูกและสามีแม้จะเป็นชาวต่างชาติอยู่แดงไกล แต่ก็มาเจอกันและได้แต่างงานกันกันกบพระเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนอีกทั้งเคยสร้างบุญร่วมกันชาตินี้จึงได้มาอยู่ร่วมกันอีกจ้าลูกเป็นโรคปวดหลังมานานหลายปีรักษาไม,ม่หายสักทีเพราะกรมในอดีตนะลูกได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวชได้อยู่ฝ่ายพระราธิการ ขนของส่งกำลังบำรุงไปยังกองทัพบางครั้งในการส่งของเด้มรนทุกของหนักบนหลังสัตว์ทำให้สัตว์ที่บรรทุกของนั้นหนักหลังปวดหลังแล้วก็เหนื่อยมากวิบากกรรมนี้จึงทําให้มาปวดหลังนี่แหละจ้ะแต่ประชาชนนั้นก็ได้ออกบวชตามพระราชาในภายหลังได้ปฏิบัติทําในระดับจิตผ่องใสผ่องใสในระดับกลับดุสิตบุรีได้ แต่ก็ยังไม่อาจทานกรรมเจ้าชู้ที่ติดข้ามชาติมาหลายชาติเ oh. พราะบาบวดภายหลังเนี่ยจึงทำให้ชาตินี้มาเกิดเป็นผู้หญิงแต่บุญบัวก็ทําให้มีอุปนิสัยน้อมมาทางประพฤติพรหมจรรย์ตั้งแต่อายุอย่างน้อยชาตินี้ให้มันสร้างบาร,รมีให้เต็มที่จะได้ติดตามไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษแล้วก็ให้มันทําบุญทุบุญแล้วทิศไปให้สัตว์ทั้งหลายที่เราเคยไปเบียดเบียนเขา บรรทุกหลังเขานั่ยแหละเอาของบรรทุกหลังสัตว์นี่นแหละให้ทํบาบานะ่อยๆหนักก็จะได้เป็นเบาเบาก็จะหายจ้าหลังจากนี้ก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีมันออกกาลังกายและพักผ่อนให้พอดีแหละจ้าสาธอ่เรามาดูภาพกันพี่สาวและสามีแน่ดีทชาติ เป็นสามีภรรยากันเป็นครอบครัวค้าขายส่งสินค้าทางเรือสำเภาไปเมืองต่างๆต่อมามีพ่อค้านำสินค้าชนิดเดียวกันมาขายแข่งในเมืองเดียวกันจึงหมั่นไส้แต่แช่งเหื่อเรือของเข้าล่มหายไปส่งสินค้าเมืองต่างๆไม่ได้ต่อมาเรือคู่แข่งล่มจริงๆ เดลลมพายุกลางทะเลซึ่งเป็นวิบากกรรมของคู่แข่งเองไม่เกี่ยวกับการแช่งของตนแต่ทั้งสามีภรรยาก็ดีใจและสมน้ำหน้าคู่แข่งดังนั้นจะเป็นการอะนโมธนาบาปด้วยกรรมนี้ยังทำให้ทั้งสองมาประสบอุบัติภัยในครั้งนี้แต่ที่รอดมาได้เพราะไม่ได้ไปทำร้ายคู่แข่งถึงแก่ความตาย อีกทั้งยังไม่หมดบุญด้วยจ้าลูกิสาวศีรษยอายุเพียงหกเดือนเพราะกรรมในอดีตชาติเด็กเกิดเป็นเด็กสาววัยรุ่นในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางต่อมาได้พบรักกับชายหนุ่มที่มาจีบและก็ได้มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งจนตั้งท้องแต่ผู้ชายไม่ดูแลแถมยังทอดทิ้งอีกด้วย จนคลอดลูกมาเป็นผู้หญิงทางบ้านรู้สึกอับอายโดนต่อว่าเป็นประจำจนเกิดความเครียดจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายพร้อมลูกซึ่งหนนั้นลูกอายุราวๆห้าหกเดือนโดยโดยไปน้ำตายทั้งแม่และลูกติดเจอในปัจจุบันเป็นเพียงเศษกรรมเท่านั้นเมื่อตายกายเลียดยังเป็นทารกหกเดือน มีภูมะเทวาหญิงใจดีมารับไปเลี้ยงดูอยู่ในขณะนี้ในหมู่บ้านภูมะเทวาบนเขาในภูเก็ตจ้าตายแล้วเนื่องจากเป็นทารกก็ไม่ได้คิดถึงใครเพี่งแตมีความรู้สึกว่ามีคนใจดีเอาบาเลี้ยงว่าพิสาสร้างพระธรรมกายอทิศไปให้ทำให้มีอาหารทิพย์มาเลี้ยงดู ฉันมีนมและอาหารอ่อนๆ,ๆที่เหมาะกับภพบภูมิและวัยคล้ายของมนุษย์แต่ประณีตกว่าบุญเสาแก้ที่ลูกทำให้คนระอบครัวพี่สาวและอธิษฐานจิตที่บ้านยายจึงทำให้มีภูมิเทวาหญิงใจดีมารับลูกสาวของพี่สาวไปเลี้ยงดูดังกล่าวจาสมพิสาและสามีไม่ได้มีกรรปานอธิบาติ จึงรอดตายในคราวนี้เป็นเรื่องที่ดีที่พี่สามีสติหลังจากรอดตายแล้วก็ได้โทรมาหาลูกที่วัดพี่สาวของลูกและสามีแม้จะเป็นชาวต่างชาติอยู่แดนไกลแต่ก็มาเจอกันแล้วก็ได้แต่งงานกันเพราะเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนเคยสร้างบุญร่วมกันด้วย ชาตินี้จึงได้มาอยู่ร่วมกันอีกจ้าลูกเป็นโรคปวดหลังเพราะกรรมในอดีตลูกจะเป็นทหารข้าพร,ราชาองค์ที่ออกบวชเยี่ฝ่ายพลรตริการขนของส่งกำลังบำรุงไปกองทัพบ,บางครั้งในการส่งของก็ได้บรรทุกของหนักบนหลังสัตว์ทำให้สัตว์หนักหลังปวดหลังแล้วก็เหนื่อยมาก ชาตินั้นได้ออกบวชตามพระราชาในภายหลังปฏิบัติทำได้ในระดับเจ็ดพองใสกลับตุสิตบุรีได้แต่ก็ยังไม่อาจทานกรรมเจ้าชูที่ติดข้ามชาติมาหลายชาติจึงทำให้ชาตินี้มาเกิดเป็นผู้หญิงแต่บุญบวชจะไม่มาประพฤิพรหมจันท์ตั้งแต่อายุอย่างน้อยมีอัธยาศัยน้อมมาในทางนี้ชาตินี้ก็ให้สร้างบาร,รมีให้เต็มที่ จะได้ติดตามไปดูสิทธิรีวงบุญวิเศษและมันทำทุกบุญแล้วทิศไปให้สัตว์ทั้งหลายที่เราเคยไปเบียดเบียนให้ทำบ่อยๆหนักก็จะได้เป็นเบาเบาก็จะหายจ้าตอนนี้ก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีมันออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้พอดีจ้า Belief in cause and effect means belief in the law of karma.